สวัสดีครับครับวันนี้ผมวุฒิครับวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสามพฤษภานะฮะอ่าวันนี้ผมก็จะพา เพื่อนๆมาอัปเดตทุเรียนของผมที่ใกล้ได้ตัดแล้ว หมอนทองนะที่สวนผมอันนี้ที่หนองคันทรงทำแบบปลอดสารก็ อายุอยู่ประมาณร้อย ร้อยแปดวันเพราะผมจะตัดกำหนดตัดร้อยร้อยยี่สิบวันเนี่ยอ่า ประมาณวันที่สามนะ วันที่สามมิถุนาเนี่ยครบครบร้อยยี่สิบวันฮะ ก็เดี๋ยวพา เอฟ ซี มาดูแล้วก็ก็เปิดจองเปิดขายด้วยฮะราคาที่ผมขายคือกิโลละสองร้อยสำหรับทุเรียนอินทรีย์ เอ่อไม่ใช่ทุเรียนอินทรีย์คือปลอดสาร <laughs> ก็ไม่อยากใช้คำว่าอินทรีย์นะก็อันนี้เป็นลองกองผมตัดไปรอบแล้วก็ตัดไปช่วยงานที่บ้านพอดีเอ่อไปช่วยงานขาวดำ <laughs> นี่ฮะก็นี่ก็ปลอดสารฮะแต่ละเนี่ยดูสีใช้ได้เลยนะอ่าหวานอยู่หวานจัดอยู่ นะโอ้แต่มดเยอะมาก <laughs> มดดำนะเนี่ยมดดำเยอะมาก ลองกองฮะอันนี้ลองกองผมนี่อ่าลองกองผม ก็อยู่ประมาณนี้เหมือนกันลองกองก็โอ้นี่ตัดไปชุดแล้วนะ ตัดไปชุดแล้วยังเหลืออยู่ประมาณนี้ สนใจก็สอบถามได้นะถามว่าราคาเนี่ยฮะอ่ามันอยู่ที่คุณภาพเนื้อผมเอาไว้จัดเนาะราคา อ่าเพื่อนๆอาจจะมองว่าอะไรดูสูงแต่จริงๆตามท้องตลาดที่เขาได้กินของดีๆเนี่ยฮะ ราคากิโลกรัมละที่ผมเห็นนะอ่าทุเรียนพรีเมียมของเขาแต่ไม่ได้ว่าปลอดสารนะเขายังเปิดขายกันอยู่ที่ร้อยเจ็ดอ่ากิโลร้อยเจ็ดก็คือส่งแบบรูปแบบผมเนี่ยฮะ อ่าร้อยเจ็ดสิบตามท้องตลาดตามเพจบางเพจก็สองร้อยก็มีสองร้อยฝาก็มีแต่ของผมปลอดสารผมการันตีที่ผมทำให้เองอย่างที่ เพื่อนๆเห็นผมก็ใช้ปุ๋ยทางดินก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด นี่ผมก็ใช้ตัวหนึ่งอินทรีย์นี่อย่างนี้ผมก็ยังใส่ปุ๋ยหนึ่งอินทรีย์อยู่เลย แล้วก็เอาเกลือลงไปเนี่ยเม็ดยังอยู่เลยฮะแล้วก็การตัดหญ้าดูแลโดยการตัดหญ้าของผมฮะ แล้วทุเรียนผมก็ปล่อยคือแนวแบบธรรมชาติอย่างปีนี้ฝนชุกเนี่ยฮะผมก็แทบไม่ได้ให้น้ำแล้วก็ไม่ได้มีการโยงมี การเต้าลูกอย่างที่เอ่อเอ่อทำทำกัน แต่หนอนของผมนี่เพียบเลยฮะหนอนเพียบเลย เสียไปประมาณเนี่ยผมไว้เนี่ยเอ่อหนอนเข้าอยู่เอ่อหนึ่งลูกที่เสียไปนะ ที่ขายไม่ได้เดี๋ยวให้ดูนะฮะ เอาคู่ไหนคู่นี้อ่ะนี่ฮะ ดูตูดดูตูดของเขานี่เห็นไหมฮะ ตูดของเขาหนอนเข้าดำเลยเนี่ยเนี่ยลูกนี้ดำเลยนะลูกลูกที่ซูมอยู่ดำเลยก็จะมีลูกนี้ลูกนี้อีกลูกหนึ่ง อ่า ลูกนี้อีกลูกหนึ่งก็ดำเหมือนกันนี่ฮะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนี่ฮะตูดก็หนอนเข้าแล้วอันนี้ก็ขายไม่ได้นี่ฮะผลเสียของการทำอินทรีย์ที่ทำแบบปลอดสาร ก็คือหนอนเข้าเนี่ยเราจะกำจัดได้ยากมากถ้าเราไม่จับออก อ่าแต่จับออกกับการพ่นดิวเรียเนี่ยเอ่อกับตัวบีทีก็พอช่วยได้แต่แก่จัดมากนี่ฮะ ดู ปอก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 ไปแล้วจริงๆมันก็ตัดได้แล้วนะเพราะมันจัดอยู่แล้วเนี่ยมีหอมแล้วถอยถอยถอยเริ่มมีหอม กลัวหล่นใส่หัว ถ้าอากาศมันแบบมันมันมันเหมือนกับว่าเปิดฝั่งเนี้ยฝนไม่ตกฝั่งเนี้ยฮะทุเรียนผมเนี่ย ร้อยร้อยสิบวันเนี่ยจริงๆมันมี อ่าเริ่มตัดได้แล้วแต่แต่ในท้องตลาดเนี่ยฮะเอ้ยไม่ใช่แต่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยทุเรียนรุ่นนี้แทบแทบจะหมดจากสวนไปแล้วนะฮะ เอ่อน้อยมากเหลือไม่กี่สวนแล้วทุเรียนนี่ฮะเหลือปลายปลายฤดูแล้วนะอันนี้ปลายฤดูแล้วหมดหมด น่าจะหมดกันประมาณวันที่สิบนี่ก็จะจะหมดจนเกือบทุกสวนแล้วนะทุเรียนเอ่อภาคตะวันออกก็จะเป็นระยองก็เหลือไม่กี่สวนแล้วนะฮะที่ผมวิ่งวิ่งเอ่อเข้าสวนวิ่งผ่านไปผ่านมานะฮะ เอ่อก็เห็นบางสวนแทบจะหมดแล้วจะหมดฤดูกาล แล้วนะราคาก็จะ ทรงๆปีนี้อยู่ร้อยฝ่าหน้าลงก็อยู่ที่ เหมาเหมาสองสวนกันอยู่ร้อยห้าบาทอยู่ตอนนี้ร้อยห้าบาทร้อยร้อยสิบนี่นี่ก็คัดหน่อยอะไรหน่อยแต่ บางเจ้าเนื้อดีๆที่ผมเอ่อพาพี่เข้าไปดูก็ได้ราคา ก็มีนะฮะอ่า ผมก็มีจองอยู่แล้วที่ เอฟ ซี จองอยู่ก็ มีอยู่ประมาณ แปดเก้ารายชื่อเนาะอันนี้ผมตัดไปแล้วไอ้ตัวที่เป็นหนอน อ่าเพราะว่าภูมันจะสุกมันจะสุกอยู่ภูนึงผมแกะไปแล้วแหละสุกไปภูนึง ผมได้ตัดหนอนมันเจาะเสียไปภูนึงเนี่ยฮะ อ่าข้างบนนี่ก็จะมีหนอนเข้าอยู่ ต้นนี้จะมีหนอนอยู่แค่ สองลูกลูกใหญ่นึงก็หนอนไปแล้ว นู่นฮะความเสียหายมันเกิดขึ้นเห็นไหม อ่าในการทำแบบเนี้ยแต่ถามว่าผมอยากทำให้คนได้กินของดี อ่าอันไหนหนอนไม่ถึงเนื้อเราก็นั่นได้ไม่มีปัญหานี่ฮะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นหนอนเหมือนกันนี่ฮะแต่อุ้ยหนอนตัวเบลอเลยดึงหัวหนอนลงมา ตกไปแล้วลูก <laughs> ตกใจเลยนี่หนอนอยู่ในรูนี่ <laughs> นี่เห็นไหมฮะการทำแบบนี้ถ้าเราไม่เดินตรวจตาไม่จับเนี่ย โอ้โหมันความเสียหายแล้วถามว่าราคาเนี่ยฮะแพงไหมอะครับ ผมขายไม่ได้หลายลูกเนี่ยแพงไหมแล้วเอาไว้แก่ขนาดนี้ถ่วงต้นขนาดนี้แพงไหมครับต้นโทรมขนาดนี้ต้องมีสวนเองถึงจะรู้นะว่าราคาทุเรียนแพงหรือไม่แพงฮะ อ่าแล้วในการทำถามว่าอินทรีย์มันแทบไม่ได้ทำอะไรก็จริงแต่ต้นเราก็ถ่วงไว้นานมากนี่ฮะถ่วงไว้นานมากเห็นไหมฝ่าจะได้ตัดฝ่าจะได้เก็บเกี่ยวสวนอื่นเขาเก็บเกี่ยวจนเขาเริ่มบำรุงทำใบกันแล้วนี่ฮะ ของเรายังต้องปล่อยฮะธรรมชาติอยู่เลย แล้วก็รอให้เขาแก่จัดถึงจะได้เออเก็บเกี่ยวแต่ต้นของผมก็ใบอยู่ประมาณนี้เห็นไหม พอใบโดนแดดก็เงาวุบเลย ไม่ได้พ่นอะไรเลยเห็นไหมเขาก็อยู่ได้ แต่สภาพผิวมันไม่สวยทุเรียนผมเห็นไหม ไม่สวยอ่ามีหนอนเห็นเลย <laughs> ถึงลูก แต่เจาะไม่ถึงเนื้อ เฮ้ยถึงอยู่เนี่ยเจาะเป็นรูถึงถึงเนื้ออยู่นี่เสียไปแล้วสามลูกเนี่ย เหลือไม่กี่ลูกเนี่ยเหลือขายได้ไม่กี่ลูกเนี่ยเห็นไหม เหลือขายได้จริงๆหนึ่งสองสามสี่ต้นนี้ก็ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดลูกอ่ะประมาณที่ขายได้ประมาณสักสิบเจ็ดลูกเนี่ย แล้วถามว่าแพงไหม ผมเสียหายไปเยอะเลย อะไรแพงกว่ากันกับการทำคุณภาพผมไม่ได้เกี่ยวผมว่าไม่ได้อยู่ที่ราคานะอยู่ที่ของอยู่ที่คุณภาพอย่างของลุงที่ผมพาพี่เขาไปดูไปซื้อเนี่ยแล้วเขาไปแกะขายที่กรุงเทพอยู่แถวเยาวราชเนี่ยฮะ เอ่อคนกรุงเทพได้กินปุ๊บเนื้อแก่จัดๆเนี่ยที่ไว้เนี่ยฮะแทบจะเช่ารถตู้มากินที่สวนเลยเพราะบอกว่าปีนี้เขาไม่ได้กินทุเรียนดีๆเลยน้อยมากที่จะได้กินทุเรียนดีๆส่วนใหญ่ปีนี้จะเป็นทุเรียนพูดตามตรงนะ ทุเรียนเนื้อเอ่อ เนื้อไปแบบ เนื้อยากอ่ะปีเนี้ยเพราะว่าฝนมันก็ชุกด้วยอะไรก็ชุกด้วยการตัดกันอะไรดูยากพลาดก็เยอะนะ แต่ของผมนี่คือเนี่ยผมการันตีด้วยตัวเลขกับคลิปวิดีโอที่ผมทำ กับช่วงที่วันดอกบานของผมกับถึงระยะใกล้เก็บเกี่ยวเนี่ยวันที่สามมิถุนายนเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ย ถามว่ามันแก่ไปแล้วเนี่ยมันแก่จัดไปแล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มหล่นแล้วเดี๋ยวพอสักพักมันจะเริ่มหล่นแล้ว เนี่ยดูหนามหนามมันหนามเริ่มแฟบแล้วหนามเห็นไหมหนามตัวเนี้ยเริ่มค่อยๆแฟบแล้วเห็นไหม อ่าหนามมันจะไม่พองแล้วหนามมันจะแหลมๆแล้ว ก็ยังอยู่ได้อีกถ้าอากาศอย่างนี้ยังอยู่ได้อีกผมจะรอจนฝ่ามันหล่นแล้วผมค่อยเก็บ ขายถ้า เอฟ ซี สนใจ เอ่อก็จองได้อาจจะลองมาโทรจองได้ตามเบอร์ของผมศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด ไอ ดี ไลน์ของผม ดับเบิลยู ที สี่ เจ็ด สอง เจ็ด ผมพยายามทำทุเรียนออกไปในแนวคุณภาพให้เพื่อนๆได้กินและผมทำกินเองด้วย และผมบอกแล้วผมไม่ใช้ยาเคมีพ่นทางใบผมทำของผมได้ไอ แล้วแต่ว่าใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่แต่ผมทำให้เห็นว่าผมทำของผมได้แทบไม่ได้ทำอะไรแต่ความเสียหายมันเกิดขึ้นเรารับได้ฮะเพราะผมไม่ได้ซีเรียสว่า เอ่อ มันจะต้องได้ผลผลิตเต็มร้อยผมอยากทำของดีให้เพื่อนได้กินทำไมทุเรียนกิโลละหมื่นกิโลละสามพันอตกเพื่อนๆกินกันได้ของผมก็เนื้อเหมือนกันอย่างนั้นนะฮะผมก็พยายามทำให้ ของดีมันเกิดขึ้นแต่ผมขายแค่กิโลละสองร้อยผมขอแค่นี้ขอแค่กิโลละสองร้อย นี่ฮะ ความเสียหายมันมีอยู่แล้วนะ แต่ว่าเรารับของเราได้แค่ไหนเราก็รับแค่นั้นนะอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปเอาทุเรียนชะนีที่เกาะช้างอีกฮะถ้าเพื่อนๆสนใจกินชะนีเกาะช้างก็ เหลือยี่สิบห้าลูกน่าจะมีออเดอร์อยู่ทางเมืองเลยอีกเขาจองอีกแล้ว เขาเอาไปสามรอบนี้ถ้าถ้ารอบนี้จะเป็นรอบที่สามแล้วที่เขาได้กินแล้วเขาติดใจเขาสั่งเขาสั่งเลยรอบแรกสิบลูกรอบที่สองสิบห้าลูก แล้วก็บกพวงมณีด้วยพอพวงมณีได้กินทุเรียนพวงมณีบ่มปุ๊บ โอ้ยอร่อยอะบอกได้เลยว่าต้องตัดแล้วบ่มอ่าแล้วทุเรียนพวงมณีถ้าบ่มแล้วได้กินโอ้ยหวานสุดยอดเหมือนเหมือนกันเหมือนชะนีเหมือนกันบอกได้เลยแต่พวงมณีน้อยแล้วที่ที่สวนหมดแล้วก็เหลือแต่ชะนีแล้วก็จะมีหมอนหมอนที่เกาะช้างหมอนที่เกาะช้างผมบอกก่อนว่าผมไม่ได้ทำเอ่อผมก็แม่ผมก็ยังใช้ยาเคมีแต่ว่าระยะเก็บเกี่ยวเขาจะ เอ่อไม่ได้พ่นตรงนั้นผมก็ขายในราคาที่ drop ลงมา ก็ ไอตัวหมอนทองที่นู่นผมว่าจะขายต่ำกว่าชะนีเพราะชะนีเกาะช้างมันเป็นเบอร์มันเป็นเบอร์หนึ่งไปแล้วมันเป็น จี ไอ แล้วเนาะผมขอขายหมอนทองที่เกาะช้างถ้าเพื่อนสนใจอยากสั่งผมขายร้อยเจ็ดสิบเพราะชะนีผมขายร้อยแปดสิบนะ ก็ลองดูสนใจก็ลองสั่งดูแต่ว่าลองจองดูว่าเอ่ออาจจะ บอกก็ได้อยากกินหมอนทองเกาะช้างผมผมมีอยู่ประมาณสามสิบลูกนะที่เกาะช้าง ที่นี่มีอยู่ประมาณเนี่ยไม่ถึงห้าสิบแล้วแหละหนอนกินอีกอะไรอีกเนี่ยแต่ผมไม่ได้ขายผมไม่ได้ขายทรงนะ ทรงผมจะค้าไปผมขายเนื้อนะฮะอย่างที่ผมบอกว่าอาจจะมีลูกเล็กมีมีลูกป๊อกแป๊กมีแต่ผมขอขายเนื้อเขากิโลละสองร้อยก็คือเอ่อขายลูกเนี่ยแต่ว่าเป็นลูกก็เอ่อกิโลละสองร้อยแต่ว่าทรงมันอาจจะไม่ได้สวยคือเราแต่ว่าได้เนื้อทุกทุกลูก เราเสียวๆหล่น <laughs> เข้าไปหนามมันจะแหลมๆหมดแล้วนะฮะหนามมันจะนั่นหมดแล้ว อ่าเห็นไหมฮะ ผมก็ไม่ได้โยงถามว่าโดนลมไหมโดนโดนลมหลายหลายรอบอยู่ลมจัดอยู่ทางนี้แต่ว่าไม่ถึงครับพายุถ้าพายุ ให้โยงก็ไม่อยู่นะฮะถ้าพายุให้โยงก็ไม่อยู่ยังไงก็ไป แต่ของผมที่ผมไว้อย่างนี้ได้แล้วผมไม่ได้โยงเนี่ยเพราะว่าต้นของผมเนี่ยเก้าปีแล้วเข้าเก้าปีแล้ว กิ่งของเขาเนี่ยมันแข็งแรงมันก้านไปแล้วแต่ถ้าเป็นทุเรียนสาวสี่ปีเนี่ย โดนลมขนาดนี้ผมว่ามีฉีกหลายกิ่งเหมือนกันอย่างเงี้ยกิ่งเนี่ยผมว่าได้ฉีกไปแล้วแหละอ่าแต่อันนี้เขาอยู่ได้เพราะกิ่งเนื้อในเขาเหนียวเพราะอายุเขามันมันมันแก่ ก็อย่างต้นเนี้ยมีสองลูกเองที่ติดติดสองลูกเองเห็นไหมฮะ นี่ เห็นไหมต้นนี้ผมขายได้แค่สองลูกเองแล้วคิดดูกิโลสองร้อยแค่สอง แค่สองลูกเนี่ยลูกนู้นไม่ถึงโลอ่ะโลนึง ลูกนี้ตีไปโลเกือบสองโล ผมได้ต้นนี้ห้าร้อยบาท เห็นไหมฮะต้นเดียวปีเดียวได้ห้าร้อยบาทแพงไหมครับ ถามว่าแพงไหมครับแล้วพอจะได้เก็บเกี่ยวพอจะได้กินดูแลเนี่ยใส่ปุ๋ยดูแลให้น้ำเหมือนกันเห็นไหมฮะแต่งกิ่งแต่งอะไรเหมือนกัน ห้าร้อยบาท มีต้นนี้อ่าได้เยอะหน่อย แค่นั้นเองฮะก็ ทำคุณภาพ และทำตามความที่เราอยากทำให้ เอฟ ซี ได้กินหรือว่าทางให้เพื่อนๆได้กินของดีและกินและได้ติดใจแล้วปีหน้าได้สั่งกันใหม่ปีหน้าได้อยู่กันใหม่ได้กินส่วนผมตลอด ผมพอใจแล้วแค่นั้นเองนะผมไม่ได้ว่าจะต้องเน้นขายเอารวย คือเอาที่ว่าเรากินแล้วฟินอ่ะกินทุเรียนแล้วฟินแล้วสบายใจแล้วปลอดภัยจากสิ่งที่เราทำด้วยตรงนั้นส่วนหนึ่ง ผมก็พอใจแล้วแค่นั้นเองฮะถ้าเพื่อนๆคิดว่าแพงก็ไม่เป็นไรเพื่อนๆก็ไปซื้อตามท้องตลาดกินในแนวที่เขาทำของเขาแล้ว รสชาติก็สไตล์ของเขาผมก็ทำให้เห็นแล้วว่ารสชาติของผมสไตล์แบบนี้เดี๋ยวผมจะอีกคลิปนึงผมจะรีวิวชะนีเกาะช้างที่ เอฟ ซี ได้ได้สั่งไปแล้วแล้วก็กินไปแล้วแล้วก็มีสุกและไล่สุกของผมก็เพิ่งสุกเดี๋ยวจะรีวิวให้ชิมเนื้อทุเรียนเกาะช้างที่บ่มเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ อ่าหมอนทองเนี่ยผมยังไม่ได้รีวิวเพราะว่าผมผมยังไม่ไม่มีแก่แต่ว่าผมลอง test เนื้อไอ้ลูกที่มันหล่นปิงเสียเหมือนขั้วไม่ไม่เต็มเนี่ยหล่นเนี่ยผมก็ได้ลอง test อยู่แล้วเนื้อก็โอ้โหโอเคอยู่เลย อ่าระยะแปดสิบวันกินไม่ได้มันมีหล่นระยะเก้าสิบเก้าวันมีหล่นอยู่ลูกนึงผมลองไปบ่มแกะดู สุดยอดเลยแล้วมีที่ผมตัดไปลูกนู้นก็เพิ่งตัดไปสองวันที่แล้วเดี๋ยวผมจะลองทำคลิปมันเหลือสามภูเป็นทุเรียนของต้นนี้ที่หนอนกินอ่ะเดี๋ยวมาดูเนื้อระยะอ่าร้อยน่าจะร้อยเจ็ดวัน ดูว่าเป็นยังไงอ่าตรงนั้นนะผมมีเก็บบันทึกไว้ทั้งหมดพยายามทำเก็บบันทึกไว้ในช่อง YouTube ของผมทั้งหมดเพื่อที่จะให้เป็นข้อมูลให้เห็นว่าเนี่ยดอกบานตั้งแต่วันที่สี่ กุมภา <coughs> ร้อยกว่าวันเนี่ยทุเรียนมันแก่เนี่ยมันขนาดไหนอ่าแล้วไว้ขนาดไหน อ่าแล้วถึงมันจะได้อ่ามาเก็บเกี่ยวเนี่ยโอ้มันใช้เวลาแล้วก็ อดทนแล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้น จากการที่ว่าเราไม่ได้ใช้ยาเคมีอ่าหรือว่าอ่าเราไม่ได้อ่าไปพ่นอะไรเนี่ย อ่าทางลูกเนี่ยมันก็มีเสียหายอยู่แต่ถามว่าใช้ยาเคมีเขาก็มีหนอนนะแต่ปีนี้ก็หนอนไม่ชุกมากหรอกมันแล้วแต่ปีแต่ถ้าปีไหนยาเคมีเอ่อใช้กันเยอะเนี่ยแล้วฝนตกเยอะมันก็ยังเป็นหนอนอยู่แต่แต่ณวันนี้ท็อปเข้าเพราะอากาศมันชื้นของผมไม่เป็นของผมไม่เป็นเพราะผมไม่ได้เอาตัวยาเคมีเข้ามาเนี่ยเขาเขาเหมือนเขามี กำลังต้านเขาเองผมก็เลยไม่ได้กลัวผิวเขาแห้งดีนะแห้งเขาแห้งโอเคอยู่โอ้ยพึ่ง ผิวเขาแห้งอยู่นะผิวผิวตรงนี้แห้งอยู่ เห็นไหมฮะ แต่ผมว่ามันมีกลิ่นหอมๆอยู่ไม่รู้ลูกไหน <laughs> เสียวๆอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวก็ลองดูว่าจะมีหล่นสักประมาณประมาณวันไหนฮะ อ่านี่ฮะ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ครับเพื่อนๆ เอฟ ซี สนใจก็สั่งจองผมได้ตรงนี้ก็ยังมีพอมีออเดอร์อยู่ถ้าเดี๋ยวเต็มผมก็จะบอกในคลิปว่าเต็มแล้วกัน นะตรงนี้ส่วนหนึ่งก็แต่ที่เกาะช้างเนี่ยสามสิบลูกยังไม่มีเจ้าของตรงนั้นเพราะผมไม่ได้เปิดขายที่เกาะช้างเลยไอตัวหมอนทองเกาะช้างนะแต่เปิดชะนีเกาะช้างหมดแล้วขายกันหมดแล้วยังเหลือ น่าจะ ไม่รู้พี่ก็จะจองสักกี่ลูก ออเดอร์ยี่สิบห้าลูกเนี่ยก็น่าจะใกล้ใกล้ใกล้จะไม่พอเหมือนกันเดี๋ยวลองดูฮะก็ประมาณนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะอ่าอันนี้เป็นการอัปเดตทุเรียนอ่าร้อยแปดวัน ใกล้ละใกล้ละใกล้ถึงความเป็นจริงแล้วฮะของผมแต่ของเพื่อนๆเริ่มหมดกันแล้วทุเรียนเริ่มหมดกินกันแล้วนะครับเริ่มหมดตามตามจันตาดเนี่ยผมวิ่งก็ไปดูสวนที่แก่งหางแมวที่ไปวันนั้นก็เหลือไม่กี่สวนแล้วที่น้อยมากเขาตัดกันเกือบหมดแล้ว ตัดกันเกือบหมดแล้วอ่ะก็ประมาณนี้ครับ งั้นก็ฝากไว้ด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิป ดูแลทุเรียนเล็กๆทุเรียนใหม่ๆกันต่อเพราะว่าไม่ได้ทำมานานมากหลายหลายเดือนมากเลยเนาะ นี่ฮะก็เขาก็ฟื้นแล้วอะไรแล้วอย่างที่ผมไม่ได้ดูแลเลยอย่างที่ผมบอกว่า เออสองสามเดือนตอนนั้นที่ทำคลิปออกไปแล้วก็พอเริ่มบำรุงดูแลใส่ปุ๋ยอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรก็ตัดหญ้าเนี่ยฮะ เขาก็เริ่มมีการแตกยอดแตกอะไรใหม่ก็ไปของเขาแล้วอนุทองนิจงผมระยะชิดอ่ะตรงนั้นก็ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ